สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallme Pete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ isuzu Giga รุ่น ซี วาย แอล เจ็ดเจ็ด ซี ซึ่งรถคันนี้นี่แต่งชุดใหญ่จะเต็มเลยนะครับผมกับตัวหัวเก๋งรถคันนี้ นี่นะครับพอดีคันนี้เจ้าของขอให้รีวิวให้เขานะ ผมก็จัดให้นะครับผมกับรถ Giga คันนี้เลย ซึ่งคันนี้จะเน้นธีมเป็นสีธีมสีดำเนาะจริงๆ ถ้าคนไหนดูในคลิป Giga สีขาวถ้าคนไหนดูจบนะคลิปรีวิวรถเนี่ย จะเห็นตอนท้ายผมพูดว่าเอ้ยผมจะเขียนว่าเออเดี๋ยวคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบสี่ ตุลาถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ไม่ได้ลงเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอรถมันเสร็จก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้รถมัน ผมอยากผมอยากเปิดไฟรถไงนะครับแล้วก็ตอนนี้คือรถมันยังทำไม่เสร็จ <laughs> เลยก็อ่ะ ไม่เสร็จก็ช่างมันละงั้นมาอย่างนี้กันเลยดีกว่ามารีวิวในสภาพนี้เลยนะครับนี่ ก็คือสมบูรณ์แล้วรถนะครับแต่แค่รถยังสตาร์ทไม่ติดนะ <laughs> นะครับต้องรอรอนิดนึง เนาะอันนี้ก็จะเป็นเจ้ากับ Giga ตัวใหม่ซึ่งคันนี้ระบบทุกอย่างค่อนข้างใหม่มากใหม่กว่า รถไทยอีกอะถ้าพูดกันตามตรงเลยคือใหม่กว่ารถไทยอะนะครับเพราะว่า หลายๆอย่างคันนี้ก็คือเป็นรุ่นไฮเทคแล้วคือล้ำแล้วนะครับสำหรับ Giga ซี วาย แอล ตัวนี้ งั้นเราจะไม่พูดมากเลยละกันเราขอมาดูรายละเอียดของตัว กันชนก่อนเลยละกัน คันนี้นะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชินถ้าคนไหนดูคลิปผม บ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินกับมุมกล้องนะเพราะว่าตอนนี้ผมปรับกล้องให้มันเลนส์มันกว้างขึ้นเพราะว่า รถเนี่ยถ้ามองเลยนะ มันจอดติดกันแล้วนะครับมันจอดติดกันมากไอ้คันนี้ก็ติดนะ เนี่ยมันติดกันผมเลยก็พยายามให้กล้องมันสามารถถ่ายออกมาให้เห็นได้เยอะที่สุดอาจจะดูมึนๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยละกัน ตัวกันชนรถคันนี้เนี่ยก็เป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับเป็นกันชนเงาทั้งหมดเลยก็แต่งอันนี้คือแต่งมาจากเซียงกงเลยนะรถคันนี้คือแต่งจาก ที่แต่งเลยนะก็ถือว่า แต่งสุดยอดนะครับสำหรับรถคันนี้แล้วก็มาตัวของกระจังหน้ากระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเงาสไตล์จิก้าเลยก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับ กระจังหน้าตัวนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ Isuzu ตรงนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้คือลูกค้าน่าจะติด จี พี เอส แล้วแหละนะครับเลยมี ที่ติดเลยมีชื่อ จี พี เอส อยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนออกอู่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงละกันนะครับ นี่จริงแล้วก็จริงๆตามปากตรงนี้จะมีติ๊กเกอร์ Giga นะแต่อันนี้คือรถยังยังไม่ได้ทำนะถ้าทำนะเดี๋ยวติดติ๊กเกอร์ Giga ให้ นะ แก้มข้างคันนี้ก็แก้มข้างเงาเหมือนกันนี่นะครับเงาเงาไม่เงาก็เห็นหน้าผมเลยอ่ะเนี่ย <laughs> นะครับ เงามากนะแก้มข้าง แล้วก็ขากระจกกับกระจกเป็นแบบเงาเหมือนกันนะสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ขากระจกกับขากระจกน่าจะเป็นแบบนี่ด้วยมั้งแบบพับกระจกปิดเองได้โดยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องใช้มือคนดันอะถ้าเป็นสามหกเนี่ยต้องใช้มือคนดันดันปิดใช่ไหมแต่นี่คือแบบกดไฟฟ้าในรถได้เลยน่าจะนะเพราะว่าคัน ที่ผมรีวิวคันที่แล้วเนี่ยคันสีขาวนะคันนั้นมันทำได้ คันนั้นนี่ เป็นหัวไม่มีแคปนะครับ คันนี้มีแคปแล้วเรียบร้อย แต่งจัดเต็มสำหรับรถคันนี้ นี่กระทะล้อเงามาจากนู่นเลย ไม่รู้เป็นอลูมิเนียมหรือชุบโครเมียมนะ กระทะล้อตัวนี้ นี่แก้มข้างเป็นอย่างนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่แก้มข้าง ข้างรถ เบ้าบันได เบ้าบันไดก็เป็นแบบเงานะ เพราะมีไฟส่องสว่างนะ เวลาแบบจะขึ้นรถที่มืดน่าจะเห็น น่าจะนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นอย่างนั้น มีไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็แก้มตรงนี้คือเงาเลยนะครับ นี่ ไม่ใช่แก้มข้างในกรอบประตู เงา แล้วก็เบ้าตรงนี้ก็มีกรอบเงาเหมือนกันนะครับ เบ้าที่มองไปตรงนู้น มือเปิดประตูเป็นกรอบเงาเหมือนกัน นี่คิ้วใต้คิ้วก็เงา คิ้วกันศาสตร์ยังเป็นดำล้วนอยู่นะครับ นี่เกือบสุดและเกือบสุดแล้วถ้าคิ้วเงาเหมือนรถรถแต่งในไทยก็สุดยอดเหมือนกันนะ นี่แล้วก็หลังแคบ หลังแคบก็คือหลังหัวเก๋งก็เป็นแบบเงา อันนี้น่าเงา อันนี้น่าจะเงาจากโรงงานเลยไหม หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ มันมีติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยมาให้อ่ะ ติดแยกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ติ๊กเกอร์ก็ดูดูเก่าอ่ะ น่าจะติดมากับโรงงาน โอ้โห isuzu โรงงานญี่ปุ่นมีอย่างนี้เหรอ นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย คันนี้เป็น สิบสอง ล้อนะ แล้วก็ยาวมากด้วย เมื่อกี้ เมื่อคืน เอ้ย ไม่คืน เมื่อวานผมลองเอาโทรศัพท์วัดดูเนี่ย วัดความยาวรถนะครับ รถความยาวรวมหัวเก๋งนะ เก้า เมตร <laughs> เก้า เมตรกว่านะครับ สำหรับรถคันนี้ก็ยาวเฟ้ยเลย ถ้าต่อกระบะได้ก็ได้ เจ็ดแปด เมตรนะ แต่คันนี้ลูกค้าไม่ได้นำไปต่อกระบะนะครับ ลูกค้าคันนี้นำไปใส่ถังน้ำเกลือนะครับผมก็ตามคลิปที่ผมรีวิวไปเลยนะฮะ คันสีขาว นี่รถก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้วันนี้ลืมบอกไปเลย วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลานะ วันนี้วันที่ผมถ่ายคลิปต้องตัดออนให้ทันภายในวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้คือเดี๋ยวจะเร่งตัด เดี๋ยวจะเร่งแบบสุดยอดเลยคลิปนี้นะ เพราะว่าอยากลงไงคันนี้นะครับ เจ้าของรถจะได้ดูด้วย <laughs> ผม ผมเชื่อว่าเจ้าของรถน่าจะดูคลิปนี้อยู่นะ สำหรับคันนี้ ก็ให้ดูสภาพรถตอนนี้เลยแล้วกัน นี่นะครับ มายาวเฟื้อยเลยตอนนี้ แล้วก็มาท้ายรถ อันท้ายรถก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เลยนะ คันนี้เดี๋ยวคนไหน ถ้า เอฟ ซี คนไหนรอชมพวกรายการรีโนเวทรถรอดูได้เลย คันนี้ spoil นิดนึง spoil นิดนึง เพราะตอนนี้รถทำสีแล้วนะ spoil renovate รถนิดนึง นี่ ถังลม โอ้โห เป็นอลูเลยนะเนี่ย ถังลมเป็นอลูมิเนียมนะครับ เหมือนรถไทยเลยอะ เหมือน เอฟ เอ็กซ์ แซด เลยอะนะ แล้วก็นี่จะเป็นพวกระบบเพลาอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงว่ามันกี่เพลา คันนี้เป็น สิบสอง ล้อ สอง เพลานะครับผม นี่ผมลองดูแล้ว เป็น สอง เพลา เพราะมีเพลาตรงนี้กับเพลาตรงนี้นะ ถามคำนึง แล้วขึ้นมาเพื่อ แล้วปีนมาเพื่ออะไรเนี่ย ลงก่อน มากันต่อนะครับ ท่อไอเสียก็เป็นเงาเงาอยู่แค่นี้นะนอกนั้นดำ ถังลมนะอันนี้ผมน่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า isuzu Giga ที่ระบบลมเหมือนของไทยหรือเปล่า นี่ ถังลมถังให้ยาวกว่าของไทยนะของไทยจะสั้นๆนี่ของไทยอยู่นู่นเลยนี่เห็นไหมไทยจะสั้นๆมานี่ดูยาวๆหน่อยนะ ถังลมเท่าที่ผมดูเป็นถังลมอลูนะครับผมอลูมิเนียมทั้งหมดสองถังแล้วก็ตรงนู้นเป็นสามถังนะ นี่ แล้วก็ที่เก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ แล้วก็มาถังน้ำมันถังน้ำมันก็ถ้าคันนี้มาจากมามากับเซียงกงก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับมาจากที่ซื้อรถมาก็เป็นอย่างนี้ ถังน้ำมันความจุเท่าไหร่ ไม่รู้นะแต่น่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย ลิตรนี่แหละนะครับโดยประมาณอันนี้จากกะกะจากการคาดการณ์เลยนะ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยที่จริงๆที่คลิปมันนานๆเนี่ยคือผมกำลังหาสเปคเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์คันนี้นี่ ผมอันนี้ตามสเปคน่าจะน่าจะน่าจะใกล้เคียงกับเครื่องยนต์คันที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านั้นก็คือเครื่องยนต์ ดีเซลสี่จังหวะ Direct Injection Common Rail ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หกสูบแถวเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จและอินเตอร์คูลเลอร์ จะเป็นสมัยใหม่เลยเห็นเขาบอกอันนี้เห็นที่ผมคุยกับคนซ่อมรถนะเขาบอกว่าเออรถคันนี้เนี่ย พวกระบบอะไรนะนึกก่อนจำไม่ได้ระบบพวกแบบไอ้ที่มันเป็นใบพัดอะไรอะ <laughs> ลืมชื่อเห็นเขาว่าระบบมันเหมือนวอลโว่เลย <laughs> ในไทยนะวอลโว่ในไทยนะสำหรับรถคันนี้ระบบของเครื่องยนต์เนี่ย ถือว่า ล้ำล้ำนะเพราะว่าระบบเหมือนวอลโว่วอลโว่นี่ ล้ำสุดยอดแล้วอะนะครับแบบสุดขีดแล้วอะวอลโว่นะครับความล้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะนี่มาจาก ตั้งแต่มาจากที่นู่น เมื่อมามองก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยตรงเลขสเปคกับรุ่นนะของเครื่องยนต์คันนี้ก็คือเครื่องยนต์ isuzu รุ่น หก ยู แซด หนึ่ง หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วแต่คันนี้เป็นเป็นขีด ที ซี จี นะถ้าเป็นของไทยเนี่ยจะเป็น หก ยู แซด หนึ่ง ขีด ที ซี ซี อันนี้เป็น หก ยู แซด ขีด ที ซี จี นะ เครื่องยนต์ขนาด เก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า ซีซี เท่าของไทยเลยเป็นเครื่องยนต์ หก สูบ สามร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ สองพัน รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันเมตร แรงบิดสุดยอดนะครับนะอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ของคันนี้นะ ซึ่งจริงๆเครื่องยนต์ หก ยู แซด นี่ ถ้าเอาแค่ หก ยู แซด เลยนะมีหลายรุ่นมากหลายแรงม้ามีทั้ง สามหกศูนย์ คือตัวที่ขายในไทย สามแปดศูนย์ ตัวขายเมืองนอก แล้วก็ตัว สี่ร้อย แรงม้า สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยยี่สิบ คือมีเยอะอะมีเยอะนะครับแต่คันนี้น่าจะเป็นตัว สามร้อยแปดสิบ นะ น่าจะไปเห็นที่ผมคุยกับคนซ่อมรถเขาบอกว่าน่าจะ สี่ร้อยสี่ แล้วแหละนะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่น่าจะ สามร้อยแปด นะครับสำหรับตัวคันนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยสำหรับตัวรถ นี่ แล้วก็มาตรฐานไอเสียเป็นแบบยูโรห้าก็คือ แบบรถเก๋งในบ้านเราแล้วแหละนะสำหรับรถคันนี้ ทำไมกระทะนี่อ๋อนี่นะครับดูยางซิยางให้ยางยางที่ติดรถคันนี้มานะเป็นยางยี่ห้อดันลอปนะครับ รุ่น เอส พี หกห้าหนึ่ง นี่ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า อา ขนาดหน้ายางเข้าไทยนะ น่าจะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้ เราขึ้นดูภายในรถกันเลยดีกว่า ต้องเปิดอย่างระมัดระวังเพราะเดี๋ยวมันจะไปโดนคันข้างๆโดนไหม โอ้โหฉิวเฉียด <laughs> ฉิวเฉียดนี่เงา เห็นแสงไหมเห็นนิ้วผมว่ารอดไหม โอ้โหงั้นต้องขึ้นอย่างระมัดระวังและก็บันไดรถคันนี้นะครับเป็นบันไดแบบสามขั้นโอ้โหก็ก็สมควรจะเป็นสามขั้นแหละเพราะหัวเก๋งมันสูงมากนะ เอาไงเดี๋ยวผมถ่ายหน้าผม ผมเป็นคนสูงร้อยร้อยแปดสิบเซนนะเนี่ยลองดูเทียบ ร้อยแปดสิบเซน เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมยืนเทียบกับพวกสามหกให้ดูแล้วกันความสูงรถนะครับ อันนี้ผมอันนี้ผมยืนอยู่ข้างสามหก isuzu สามหกนะครับในบ้านเราก็เห็นไหม หน้าตอนนี้คือตัวผมคือแบบ อันนี้ดูดูคันนี้ดูเตี้ยไปเลยอะนะแล้วตอนนี้สามหกศูนย์จอดอยู่ข้างเราด้วยก็ เป็นอย่างนี้ สามหกที่ดูสูงนี่คือมันมีหมวกนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันสูงเท่ากันหรือเปล่า แต่เทียบกับคันนี้เนี่ย เมื่อเทียบกับคันนี้เนี่ยเห็นนะมันดูสูงเลยอะเมื่อกี้ผมเอามือจับตรงนี้ยังได้นะประตูแต่ตอนนี้คือ มันก็จับได้แหละแต่หัวเก๋งมันแบบมันดูชันกว่านะครับสำหรับคันนี้เห็นไหม เพราะว่ามันมีชุดแต่งลงมาข้างล่างเลยแล้วหัวเก๋งมันดูสูงกว่าด้วย นี่ กลับมานะครับตรงบันไดนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับผม นี่เลย นี่เราขึ้นมาบนภายในรถกันเลยดีกว่า นี่นะครับ เบาะนี่เป็นเบาะหนังเลยนะสำหรับรถคันนี้ นี่ อันนี้อ๋อฝั่งคนขับน่าจะหุ้มหนังนะฝั่งนู้นน่าจะเป็นเบาะเหมือนคันนั้นเลยคันสีขาวนะนี่เบาะเป็น น่าจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่คันนี้น่าจะเป็นกำมะหยี่เหมือนกันมั้งสำหรับตัวคันนี้นะแต่น่าจะเป็นปลอกนะครับมีปลอกหุ้ม จริงด้วยเนี่ยมีปลอกหุ้มอยู่นะ เมื่อเราขึ้นมาบนภายในรถกันแล้วเนี่ยภายในรถของเจ้า กีก้าคันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีพวกระบบ ของพวงมาลัยเอ๊ะคันนี้พวงมาลัยดูนี่กว่านะมันดูเตี้ยกว่าถ้าเป็นคันนู้นพวงมาลัยจะอยู่แบบ ประมาณเนี้ย น่าจะนะไอ้พวกแผงคอนไอ้พวกแผงควบคุมเนี่ยอันนี้มันนี้ไม่ชัวร์ นะแต่ถ้าเท่าที่จำได้จะประมาณนี้ ส่วน พวงมาลัยนี่ความล้ำผมให้เต็มสิบเลยเพราะว่าล้ำกว่าไทยเยอะมันเหมือนพวกเอาไง ถ้าคนไหนมองไม่เห็นภาพนะ รถบรรทุกอะพวงมาลัยเดียวกับประมาณใกล้เคียงกับ isuzu D-Max <laughs> D-Max ตัวรุ่น ก่อนรุ่น พาพารานุภาพพลิกโลกนะอันนี้ก่อนนะครับที่เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นี่แหละ พวงมาลัยจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเด็กภาพอินเสิร์ตให้ก็ได้ นี่นะครับ เรือนไมล์ เรือนไมล์มีหน้าจอด้วยตรงนี้นะครับ ถือว่าล้ำ เอาจริงๆไหมถ้าเป็นกีก้านี่ผมชอบตรงนี้สุดเลยเนี่ยพวกเนี้ยเรือนไมล์นะข้างข้างในเนี่ยเพราะว่า มันมีลูกเล่นถ้าตัวสามหกใส่อย่างนี้มาก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า isuzu สามสี่ห้าเนี่ยกับ Forward เอฟ ที อาร์ เนี่ย เอฟ อาร์ อาร์ ด้วยมันก็ใส่ให้เกาะมาอย่างเงี้ยแต่ เอ สามหกไม่ให้ผมก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน นะแล้วก็เนี่ย เห็นไหมมันจะเหมือนกับตัวกีก้าของญี่ปุ่นตรงนี้จะมีปุ่มพวกเปิดปิดเปิดไฟในหัวเก๋งนะครับ อันนี้เปิดพวกไฟ ไฟรถอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ไฟรถไฟรถน่าจะเป็นไฟสีขาวนะน่าจะเป็นไฟซีนอนนะครับ คือให้ซีนอนด้วย <laughs> ที่นู่นนะครับ นี่วิทยุเหมือนของไทยเลยนะ เปิดปิดแอร์ outside mode โหมดอะไรอย่างนี้ เปิดปรับแรงของพัดลมเปิด เอ ซี อะไรอย่างนี้นะ นะครับแล้วก็มีที่รูดใบขับขี่ตรงนี้นี่คือติดติดแยกแป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับ บอกแล้วรายการผมมันสดๆนะเราถ่ายกันสดๆเลยนะเพราะว่าเพื่อให้คนดูเห็นแบบ ให้ดูไหลลื่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้โอเคต่อต่อกลับมาเข้าเรื่อง ตรงนี้ก็เป็นที่รูดใบขับขี่นะที่รูดใบขับขี่ก็อันนี้ติดแยกในไทย แล้วก็มีจอตรงนี้นะครับน่าเหมือนจอพวกรุ่นมิมาโมริเลยอะเนี่ยพวกเนี้ยเปิดไฟให้ดูนะ เออลืมไปว่ามีไฟนะครับเป็นอย่างนี้เลย นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็โอ้โหปุ่มเยอะไปไหน มีปุ่มแบบ ก็ มีรู้มีรถมีระบบกันออกนอกเลนด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้มี Cruise Control แล้วก็เนี่ยสวิตช์ที่ผมบอกคือ พับกระจกได้ปรับกระจกได้นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้วอชกระจกอันนี้ทำความสะอาด โอ้โห รถมันจะล้ำไปไหน อันนี้เซ็นเซอร์รถปะเนี่ย มีไล่ฝ้าด้วยเหรอโอ้โห ผมพูดเลยนะถ้า isuzu ประเทศไทยเอาระบบนี้ใส่เข้ามานะ ตีฮีโน่แบบตีได้เลยอะนะครับ ตีแบบตีได้เลยอะฮีโน่สู้ไม่ได้นะ แต่ฮีโน่เจ็ดร้อยโปรเฟียนี้ผมก็ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะตัวใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ได้รีวิว ถ้าถ้ามีโอกาสจะได้รีวิวให้คุณผู้ชมดูเนาะจะได้แบบเทียบกับกีก้า โอ้แต่กีก้าล้ำอ่ะเอาจริงๆนะถ้าเป็นรถ เมืองนอกนะพูดแบบไม่ได้อันนี้ไม่ได้อวยใครเลยนะแต่ถ้าพูดแบบรถของประเทศญี่ปุ่นอ่ะผมชอบ isuzu Giga สุดเพราะว่า มันล้ำอ่ะมันดูล้ำอ่ะผมชอบถึงแม้ฮีโน่เจ็ดร้อยจะดูล้ำกว่าแต่ผมก็ยังชอบอีซูนะไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน นี่ฝั่งนี้ก็จะเหมือนอีซูไทยเลยนะครับ <laughs> เหมือนคอนโซลเหมือนกัน มีเบาะนอนแล้วนะเบาะนอนเป็นเบาะแบบผ้านะครับผมนี่ นี่นะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น จี พี เอส นะครับผมนี่ จี พี เอส น่าจะอันนี้น่าจะนะเอ้ยแต่มันมี เอ วี ด้วย น่าจะเป็นนี่ทีวีหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยรถมีทีวีเดี๋ยวก่อน มีปุ่มเพิ่มลดเสียงด้วยนะครับ จี พี เอส หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ จี พี เอส หรือทีวีก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีพวกกล่องเก็บของอะไรอย่างนี้สูงเหมือนกันนะพอๆของไทยแหละนะครับ โอเคถ้าคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกนะไม่ว่าจะเป็นรถ ดำไม่ดำรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคันเอารถเก่ามาทำใหม่อู่เราก็รับทำหมดนะอย่างคันนี้เนี่ยisuzuคันข้างๆเนี้ยก็เป็นรถเก่ามาทำใหม่นะครับรถ renovate นะก็รอดูได้ที่รายการ renovate รถรอดูได้เลยเนี่ยสองคันนี้เป็นแม่ลูกนะ รถ คันโน้นเป็นรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ตรงนู้น นะอย่างรถคันนี้ลูกค้านำมามาโดยระบบลากพ่วงนะครับผมสำหรับรถคันนี้ เพราะว่าลูกค้าคันนี้นำไปใส่แทงน้ำนะเป็นบรรทุกถังน้ำเกลือ นะสำหรับรถคันนี้นี่ก็เป็นอย่างนี้เลย นะในอนาคตเนี่ยก็จะมีรูปถังน้ำเกลือนะ นี่เป็นภาพ ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นกระจกนะครับมองไปข้างหลังได้นะกระจกจะค่อนข้างขุ่นนิดหนึ่งนะครับผมอ่าลืมไปว่าอันนี้ทำไมหลายคนจะงงว่าทำไมกล้องมันตัดเสียงก็เปลี่ยนด้วย พอดีกล้อง GoPro ที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นี้แบตมัน คือถ่ายอ่ะตอนนี้คืออากาศมันค่อนข้างร้อนนะ ถ่ายปุ๊บกล้องมันตัดแล้วตอนนี้คือกล้องตัดแล้วนะครับผมมาเปิดไม่ได้แล้วมันร้อนนะครับมันร้อนมากตอนนี้คือกล้องร้อนร้อนจี๋เลย นะครับผมก็คนก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะสำหรับก่อนปิดคลิปในคลิปนี้ เกียร์นี่เหมือนเกียร์ แซด เอฟ เลยเนาะเออก็ใช้ก็ แซด เอฟ สิก็มันก็ แซด เอฟ อยู่แล้ว นะเป็นเกียร์ แซด เอฟ นะครับเท่าที่ดูน่าจะเป็นเกียร์เจ็ด speed นะสำหรับเกียร์ตัวนี้ แล้วก็มีปุ่ม Econ Off โอ้โหยังกับรถ Honda เลย โอ้โห แล้วก็มีเบรกมือนะมีที่วางแก้วนะครับ มีปล่องก็มองตรงนู้นได้นะครับสำหรับตรงนั้น แล้วก็ตัวของกุญแจคันนี้เนี่ยที่ผมรอ option เลยเนี่ยคือกุญแจรถ คือกุญแจผมไม่เคยเห็นรถบรรทุกยี่ห้อไหนมาเป็นกุญแจอย่างนี้เลย เนี่ย กุญแจเอาง่ายคุณดูอะผมไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่เคยเห็นรถบรรทุกกุญแจอย่างกับรถเก๋งเลยนะแบบเปิดปิดแบบรีโมทอย่างเงี้ย เนี่ย กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับผมก็ล้ำล้ำมากนะเนี่ยคือถ้าเดี๋ยวตอนวันที่รถเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะถ่ายรีวิวแบบเก็บตกอีกรอบนึงนะครับ นี่ กุญแจเป็นอย่างเงี้ย ล้ำอะเหมือนอย่างกับรถเก๋งเลยอะนะครับ ตอนนี้ผมคือผมอยากให้รถติดผมอยากให้รถติดเพราะว่าผมอยากสาธิตอีฟังก์ชันนี้แหละ <laughs> นะครับผม อ่ะ เสียบกลับคืน นะแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยภายในรถ คนไหนสนใจอยากจะต่อรถตามที่ผมพูดไปตอนนั้นนะก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปหรือจะทักมาในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับที่แฟนเพจหจกอุทวัชชัยการช่างหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็สามารถทักมันทักมาได้เหมือนกันนะเพราะในเพจก็จะมีคนคอยตอบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะพิมพ์ได้เลยนะครับเพราะว่ารถ isuzu ที่เป็นของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยสเปคผมจะไม่ค่อยแข็งมากนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย see you again next time.